ถึงเวลาต่อแล้วใช้ไม่ได้ แม่ค้าก็ต้องช่วยลดกันอยู่ ลดไฟออกแล้วต้องลดค่าที่เขากัน แต่จะตามเตียนกันอยู่มั่งนี่ เครื่องเสียงผมนี่ราคาเป็นล้านนี่ครับ ถึงแต่ว่าไฟไม่พอพัง พอพังถึงไม่ใช่คุ้มค่าลาด ถ้าพอไม่เล่น ชาวบ้านด่าแล้วเลย ชาวบ้านนะว่าหนังเดียวเล่นตัวตายโหงตีแปดเหลือเลย อย่างหนังเปรตจะไม่จำเล่น เล่นกับใครอ่ะ ไม่ค่อย ถึงคนก็ไม่ใช่รู้วันความใจ คนที่มาก็ก่อนนี้แหลงไรกับพี่น้องต้องเสิร์ฟไปแม่นก่อนนะครับ ผมได้ยินหลายคนเล่นหลังโรงมาแต่ยืนแหลง เล่นได้เลยเว้ย มาเลย ไฟว่างไหมล่ะนะ หนังมันปลอมมีเล่นเลยกับผมกับอีแจอยู่ใส่พ่อยกลับบ้านหลัง ถึงทีนี้ พอว่าไฟมันไม่พอเล่นไม่ได้ พอไม่ได้คนมาด่าแต่หนังเพ ไม่เคยไปด่ากรรมการนะคนหนึ่ง ใส่มาด่าแต่หนังทั้งเพ ป่านนี้แล้วหนังอยู่ไม่เล่น จนไม่เล่ ว่าไฟมันพันพรืออยู่ ถึงทีนี้ พอวันเย็นต่อไฟเสร็จใช้ไม่ได้ พอใช้ไม่ได้ปั๊บกรรมการก็เลยหน้ากลางปานถึงห้าน้อยป่านนี้แล้ว เราจัดงานแต่งงานในเจ้าสาวไม่ขอทีไม่รู้ทำไรกัน ต้องขอเมียก่อนตัวหาวัวนะ ทีหลังจากนั้นนะครับ หาวัวไปแล้วก็ได้แกงกินน้ำเปล่าๆ ไม่เจ้าสาวที ไม่เอาใครเอาวัวตัวนั้น เอาใส่กะแกงกัน มันลำบากกันเปรียบมันนี่จริงๆ แล้วผมว่าน่าอยู่ ถึงงานวัดละงานย่อยคนมาเป็นพันๆ นะครับ ไม่ใช่ว่างานเล็กๆ กัน จัดงานเต้าๆ เนี่ยบัตรสี่คน ถึงหนังมันตกด่าทั้งเพเลย ว่าแต่หนังกันทั้งเพคน ว่าหนังไม่เล่นหายมั่งเลยมั่ง พี่น้องอย่าถืออย่าโทษอย่าโกรธศิลปินนะครับ เราเล่นไม่เต็มที่ พอเครื่องเสียงมันไม่ดังกัน เข้าใจไหม นี่เครื่องเสียงมันลากไม่รอด พอลากไม่รอดปั๊บ ถึงหนังใครคลิปคนมาเป็นพัน ทีนี้พอไม่ได้ยินมาโทษหนังเดียวรับรัดแป้งเครื่องเสียงดังมันจิ้งหรีด ถึงไม่รวยดังกับเคยกันไม่ค่อยนะครับ พี่น้องก็ต้องเข้าใจกันนะครับ สำหรับแฟนๆ ที่มาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องที่หน้าโรงนะครับ ต้องช่วยกันเบาเสียงนิดนะครับ ท่านอย่าแหลงกันดังแรง เพราะว่าลำโพงของเรานี่สู้เสียงท่านไม่ได้ เพราะเนื่องจากไฟมันไม่พอกำลังขับ กำลังขับมันไม่พอ ถึงกับทำให้เสียงมันบีบี ฟังแล้วไม่กลมนะครับ พี่น้องบอกกับแฟนๆ สักนิดนึงนะครับ ให้เข้าใจกับศิลปินตรงนี้กัน สำหรับแฟนๆ ที่มาครับ ร่วมทำบุญกันนะครับ เก้าอี้ 20 บาท ถ้าฉลาดปราสาทมาแต่บ้านนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกันตรงนี้นะครับ ซึ่งการที่ว่าเราอยู่ในศาสนาพุทธนี่ ผมเป็นคนเคารพศาสนา ศาสนาพุทธตามสิ่งถูกต้อง การทำบุญนี่เราไม่บังคับ ใครจะทำเท่าไรก็ได้ สุดแล้วแต่นะครับ พี่น้องนะ ทำได้เพครับ เราทำ 10 บาท 20 30 100 200 300 แล้วแต่ ไอ้งานวัดนี่ผมขี้เบื่อสิ่งเดียวท่าน มันอวยพรจนเกินเหตุไป คนศาสนาพุทธต้องมีจรรยาบรรณในการพูด ไม่ใช่นึกไรพูด เราต้องนึกก่อนต้องพูด คิดให้นาน แม่ทำบุญ ถ้าแม่เพื่อนทำ 100 เราต้องทำ 120 นะแม่นะ เราได้บุญมากกว่าเพื่อน ไม่ได้เลย วันนั้นไม่ได้ ก็ให้ทำก็ทำเอง ไม่ต้องไปทำเต้าก็ แม่ทำบุญ 100 บาทให้แม่ได้ 100 ล้าน มันนี่ได้มาพรือ 100 ล้าน ผมถามเลย ซื้อเบอร์ 100 กูยังไม่ได้แสนเตีย ถึงเราทำบุญ 100 บาทที่ได้ 100 ล้าน มันไม่ได้หรอกครับ ทำบุญทำเพื่อความสบายใจ ไม่ใช่ว่าทำไปหวังอะไร เราไม่ต้องแหลงให้เกินเหตุ บางทีเดี๋ยวพาคนมาแหลงโฆษก ก็บางทีไม่เข้าเรื่องเหมือนกันแหละ ต้องหามา เอาที่พูดมีเหตุผล พี่น้องมาแล้วทำบุญตามศรัทธานะครับ ไม่ต้องแหลงให้โอเวอร์ ทำบุญ 100 ได้ 100 ล้าน ทำบุญ 20 บาทได้ 20 ล้าน มันมาได้ เป็นไปไม่ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญพี่น้องต้องเข้าใจกันตรงนี้ เอาเพลงบอกมาว่าก็ได้ มันพอได้ฟัง มาร่วมทำบุญละต่อทุนละกันไว้ด้วย ไว้ ไว้ ต่อทุนละไว้ด้วยนะ มาร่วมทำบุญนะต่อทุนละเอาไว้ด้วย โอ้ น้ำใจแม่สวย มาช่วยวัด น้ำใจแม่สวย ช่วยวัดพี่น้องแน่นนัดด้วยน้ำใจของมิตรน้ำเอยที่มาหา มิตรน้ำเอยที่มาหา เนี่ยเราว่าพันเนี่ยดีกว่าเราไปเที่ยวแหลงเกินเหตุ บางทีมันไม่น่าฟัง ไอ้คนที่ไม่คิดอะไรก็มี แต่คนที่คิดมันยัง นะครับ นี่สิ่งสำคัญ ก็บอกไว้กับทุกๆ วัด ไม่ว่าวัดไหนก็ตามแต่ ที่จะจัดงานประเภทนี้ เราอย่าให้เกินเชื่อ ให้มันพอดิบพอดี ศาสนาพุทธนี่เขาไม่ให้งมงาย เขาให้รักในศีลในธรรม ที่สมควรจะปฏิบัติก็คือข้อคำสอนของพระพุทธองค์ ไม่ได้ส่งเสริมให้คนงมงายนะครับ นี่คือศิลปินหนังน้องเดียว ที่เป็นตัวตนที่แท้จริง นี่คือตัวตนที่แท้จริงของผม คนที่ไม่รู้จักความเป็นศิลปินน้องเดียวจริงๆ นี่ก็คือตัวตน ผมยึดหลักตรงนี้ ผมบวชไม่ได้จริงครับ แต่ผมถือหลักถือศีล ภาวนาในสิ่งที่ว่าเราทำแล้วมันสบายใจและก็ไม่เดือดร้อนสังคม ศีลนี่ครับถือให้ได้ก็ถือว่ามีความสุข บวช เราบวชแล้วห่มผ้าเหลือง ถ้าเราถือศีลไม่ได้ ไอ้นี่ก็ไม่ต้องบวช นั่นถือว่าพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมบุญวันนี้ได้บุญกุศลกันเต็มที่นะครับ ท่านที่ซื้อเก้าอี้ คนที่มากันเป็นคู่ผัวกับเมีย ถ้าเบี้ยไม่พอซื้อเก้าอี้ เราซื้อสักตัวก็ได้นะครับ นั่งตักกันก็ได้ ให้เสร็จกันไปที่นี่เลย ไม่ต้องไปยุ่งกันที่บ้านเรานะครับนะ คือว่าปรึกษากันให้เสร็จ ว่าอีกินข้าวหรือว่าอีนอน ต่อเดี๋ยวแลหนังตะลุง อย่าแขบหลบกันพี่น้อง คืนนี้ให้กำลังใจกันกับหนังน้องเดียว ลูกทุ่งวัฒนธรรม ลูกหลานของพี่น้องครับ ศิลปินพิการทางสายตา ที่พี่น้องให้ความรักและความศรัทธามาโดยตลอดนะครับ นี่คือลูกหลานของแควนๆ ในค่ำคืนนี้ อะไรหลาน ประกาศรถล่ะ เชิญครับ รถ บส 2036 รถ บส 2036 นครศรีธรรมราชครับ ช่วยเลื่อนด้วยครับ รถ บม 2650 นครศรีธรรมราช ช่วยเลื่อนด้วยครับ รถ กพ 812 นครศรีธรรมราช 812 นครศรีธรรมราช ช่วยเลื่อนด้วยครับ รถทางวัดนี้ช่วยเลื่อนให้หมดสักทีเถอะครับ หนังได้เล่นแล้ว ตายแล้ว แล้วมาไม่เลยพี่น้อง อปพร. จัดรถกันหน้างาน ไม่มีใครเตรียมไว้เลย จริงๆ เลย มันทอดแต่ผ้าป่ากันจริงๆ เลย วัดนี้ซอยสักที พอมีตายได้แล้ว คนก็มาแน่น ที่จอดรถก็ไม่ ถึงคนดูแลรถก็ไม่มี โอ้ ตายได้แต่วันนี้ ผมมาถึง เข้ามาในงาน มาถึงเท้า อปพร. คน อปพร. หน้างาน กาลูกคนขับรถก็ไปถามว่ารถหนังน้องเดียวเข้าทางไหนครับ อ๋อ ไม่มาทีนะ หนังไม่มาที วันนี้มาแล้วนี่ครับ อ๋อ ครับ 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 นี่ส่วนมากไม่ใช่บายอน อบต. อปพร. นี่มันคิดเจิมๆ ไปแล้ว ไม่ใช่บายอน นี่เราเล่นกันแต่เรานะ อย่าให้ดังไปถึงหน้ารถ แต่ว่านี่ผมเล่นกันความสนุกๆ นี่ นี่ส่วนมากปะนันเพลงนี่ ไม่ใช่ถึงปืนที่ควายตื้อมันจะยังโลก เพราะปืนเปล่านี่ ถึง อปพร. กันเดี๋ยวไอ้ปืนยังโลกยิงเอาจริงเลย ผมจะไม่เข้าเรื่องเลยบางที แต่บางทีนะครับนะ ไม่ใช่ทุกที แต่นี่มามีไหม อย่างคนนั้นไม่คนตาเลยอะ แล้วคล้ายๆ กันจริงเลย อปพร. ส่วนมากเลยจะคล้ายๆ กัน เพราะว่าส่วนมากคนรู้แบบนี้นี่ก็จะบ้านายบ้าตำรวจ อะไรตึงกันเลยมันมี คนนั้นแกก็ก๊อกแล้ว คาบนกหวีด เป่าน้ำลายเพื่อนตั้งข้างปากเลย ของเพื่อนก็ดังปรี๊ดปรี๊ด ของแกดังกลิ้วกลิ้ว นี่ก็หนึ่งเดียว หนึ่งเดียว กลิ้วกลิ้ว หน้าควังนี่ครับ นี่คือขอบคุณไปยังทีมงาน อปพร. ทุกคนนะครับ ที่มาช่วยดูแลงาน บางทีอาจจะไม่พอเพียงกับกำลัง เพราะว่าคนมาแน่นจริงๆ ผมก็ไม่นึกว่าพี่น้องจะแน่นไปทั้งสถานที่นะครับ แบบนี้นะครับ ที่มาให้กำลังใจด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านในวัดตรงนี้นะครับ บารมีท่านเจ้าอาวาสนะครับ พระลูกวัดทุกรูป แล้วก็ด้วยความบันเทิงที่มามอบก็คือหนังตะลุงน้องเดียว วันนี้เป็นงานที่ฉลองปริญญานะครับ ปริญญาโทสองใบ ของท่านเจ้าอาวาสของเรานะครับ ที่เป็นปูชนียบุคคล เป็นคนที่เก็บเอาองค์ความรู้เพื่อที่จะได้สั่งสอนให้กับผู้ที่สนใจใฝ่ฟ้าการในธรรม จะได้เรียนรู้ต่อไปนะครับ กาวันนี้เก้าอี้ก็คงจะขายหมดแล้วนะ หมดแล้วไหม ยังเหลือไหม หมดแล้วนะครับ ขายหมดแล้ว พี่น้องที่มาหลังก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ เพราะทางวัดเราก็ไม่ทราบว่าคนจะมาแน่นขนาดนี้ ก็เลยได้เตรียมไว้ตอนนี้นะครับ